เดี๋ยวนี้เดินไป พี่ว่าหนูจะสะดุดปะ
เดี๋ยวหนูเคลียร์
ได้
เล่นโชว์ สักเพลงไหมลูกสักเพลงไหม
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
ก็ Happy Birthday ล่วงหน้าให้พี่อาร์ตเนาะจริงๆพี่อาร์ตเกิดวันที่ 9 แต่ว่าเลี้ยงวันนี้ก่อน ก็พี่อาร์ตเป็นคนที่ทำงานหนักมาก แล้วก็พี่อาร์ตตั้งใจทำงานมาก ก็ขอให้มีความสุขกับงานที่ทำแล้วก็ไม่มีเรื่องให้เครียดนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะจ๊ะ
พี่เริ่มก่อน
ให้ฉันทำคนเดียวพอ
อ๋อโอเค
แกทำต่อแล้วแบบ
ก็รับ act ไงเราก็รับ act เราอะ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
เขิน ต่อเถอะเขินนะออกมาละ
อันดามากนะ เมื่อกี้อันดาก็ไปมูลนิธิมาเหมือนกัน จริงๆมีหลายคนที่ไปมาด้วยกันแล้วก็ตามมาที่นี่ด้วย